วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ม33 ม39 ม40 เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท คนละครึ่งเฟส 4 ใช้เงินทีเดียว 1,200 บาทได้ไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 เราเที่ยวด้วยกันนะฮะ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ จากที่ผมได้บอกว่าวันนี้จะมีเงินเข้าสำหรับม33 39 40 กลุ่มคนที่อยู่ใน 29 จังหวัดนะครับ แล้วก็คนทำงานกลางคืน 2 กลุ่มนี้ครับที่ยังไม่ได้รับเงินจะได้เงินในวันนี้นะฮะ โดยรายละเอียดเนี่ยการโอนเงินก็จะโอนเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ก็จะเข้าเลยม33 3940 นะครับ ในกลุ่ม 29 จังหวัดเนี่ยก็จะได้ตั้งแต่ 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทเลยนะฮะ ส่วนม33 3940 ในกลุ่มคนกลางคืนนะฮะ ก็คือจะได้ 5,000 บาททุกคน นั่นเองครับ วิธีการนะครับการโอนเงินเนี่ยเขาจะโอนตั้งแต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นเลขน้อยไปสู่เลขมากนะครับ ถ้าเกิดคุณบัตรประชาชนเลขน้อยก็จะได้ก่อน รวมถึงถ้าเกิดคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วผ่านได้ก่อน คุณก็จะได้ก่อนนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ ก็ลองดูครับว่าคุณ ได้ตามก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะครับโอเคอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญที่ต้องนำมาฝากกันสำหรับม33 3940 นะครับ กลุ่มนี้ เงินเข้าแน่นอนนะ 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทนะครับ ลองเช็คดู ต่อมาครับเรื่องของคนละครึ่งในเฟสที่ 4 ครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่า แล้วถ้าเกิดว่าได้เงินทุกท่านเนี่ยตอนนี้ได้เงิน 1,200 บาททุกคนแล้วนะครับ ถ้าเกิดตรวจสอบแล้ว ได้รับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ตรวจผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ ผ่านคุณสมบัติ ทีนี้คำถามก็เลย คนละครึ่งเนี่ยสามารถใช้แบบ 1,200 บาทแบบทีเดียวเลยได้ไหมนะฮะไม่ต้องมานั่งใช้ทีละวัน 150 บาทอะไรอย่างนี้นะฮะ บอกเลยว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เขามีเพดานสูงสุดคือ 150 บาทต่อวันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้มากกว่านั้นเนี่ย เงินส่วนต่างคุณต้องจ่ายเอง ก็คือคุณจ่าย 150 รัฐจ่าย 150 นี่คือสูงสุดที่ใช้ได้ ยอดซื้อสินค้าเนี่ย300 บาท แต่มีเงินคุณ 150 บาทครับ ดังนั้นคุณก็จะใช้ได้เพียง 150 บาทของเงินคนละครึ่งต่อวันเท่านั้น ถ้าจะใช้ให้ครบนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ 10 ประมาณ 8-9 วันนะครับ ก็จะหมดพอดีนะฮะสำหรับ 12 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะครับ เอามาหาร 150 นะครับ ก็ประมาณ 8 วันนะครับผม หาร 150 เท่ากับ 8 วันนะครับ ถ้าจะใช้ก็จะใช้ 8 วันก็จะหมดแล้วนะฮะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะครับ รายละเอียดเนี่ยก็มีมาแล้วนะฮะ เหลือแต่ว่ารอประกาศวันสมัครวันลงทะเบียนเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ อีกสักพักก็จะถึงสงกรานต์นะครับ ใครต้องการจะเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมไป สมัครลงทะเบียนได้เราเที่ยวด้วยกันนะครับ หรือว่าเข้าไปกดยืนยันในแอปเป๋าตังได้ แล้วคุณก็สามารถจองที่พักจองโรงแรมตามสะดวกเลยครับ นี่ก็คือข้อมูลครับที่มาฝากกันแบบสบายๆครับวันนี้ 18 กุมภาพันธ์ 65 ถ้ามีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมอีกผมจะนำมาฝากทุกท่านก่อนใครวันนี้ไปก่อนครับ